สวัสดีครับ พบกับรายการซื้ออีกแล้วนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนลำโพงทีวีนะครับ ก็เนื่องมาจากทีวีที่ใช้อยู่เนี่ยลำโพงมันแตกนะ ผมใช้ทีวี Samsung 55 นิ้ว รุ่น F 6004 นะครับ ซื้อมาก็ได้ 10 ปีแล้วล่ะ ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอาการลำโพงแตกเสียงแตกนะครับ ฟังข่าวฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยจะลองหาทางซ่อมดูนะครับ ครั้นจะเปลี่ยนทีวีใหม่เลยเนี่ยก็ยังเสียดายอยู่นะ เพราะว่าซื้อมาตอนนั้นราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ ประกอบกับไปลอง search หาอะไหล่ดูใน Shopee นะ ก็พบว่าลำโพงของทีวีรุ่นนี้ราคามันแค่ประมาณข้างละ100เอง งบในการเปลี่ยนก็น่าจะแค่ 200 เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเปลี่ยนยากไหมและเปลี่ยนได้สำเร็จหรือเปล่านะครับอะไหล่ลำโพงที่ได้มานะครับ ก็เป็นของเทียบจากจีนแน่นอน ซึ่งทางร้านเนี่ยแนะนำให้แกะออกมาแล้วก็วัดขนาดก่อนสั่งซื้อนะครับ เริ่มมาเนี่ยก็ confirm อีกครั้งนะ ทีวีของผมนะครับ F 6004 ทำความสะอาดฝาหลังซะก่อนนะครับ โดยใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเนี่ยเช็ดฝุ่นออกซะก่อน แล้วค่อยใช้ blower เป่า ไม่งั้นฝุ่นจะฟุ้งเต็มบ้านไปหมดนะครับ คว่ำหน้าจอลงบนผ้านวมบนโต๊ะอาหารก็ได้นะ เพราะว่าทีวีมันค่อนข้างใหญ่เนาะ เริ่มทำการรื้อฝาหลังนะครับ โดยการถอดเอาขาตั้งออกมาก่อน เก็บน็อตดีๆนะครับ ระวังน็อตหาย น็อตหายประกอบคืนได้ไม่ครบนี่ลำบากเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตบริเวณกรอบนะครับ เวลาที่เพื่อนๆขันน็อตออกมาเนี่ย ให้ดูขนาดของน็อตด้วยนะ ดูความยาว ดูไซส์ด้วยว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าแต่ละรูของทีวีรุ่นไหนเนี่ย มันมีขนาดไม่เท่ากัน ให้เพื่อนๆแยกไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้น็อตกรอบนอกเนี่ยมีขนาดเท่ากันเนาะ ก็เลยเก็บไว้ในกล่องอันเดียวกัน แต่จะมีน็อตบางจุดนะครับ ซึ่งข้างหลังทีวี Samsung เนี่ย เขาจะ label ไว้ว่าเป็นตัว B นะครับ จะเป็นน็อตแบบยาวนะ เนี่ยตัว B นะครับ ก็ให้แยกไว้อีกกล่องหนึ่ง เมื่อขันน็อตหมดเนี่ย จะสามารถยกฝาหลังได้โดยง่ายนะครับ ก่อนยกระวังนะครับ อาจจะมีสายไฟบางเส้นยึดกับฝาหลัง ค่อยๆแง้มนะครับ อย่างรุ่นนี้จะเห็นว่าพอยกฝาหลังชั้นนอกออกเนี่ยนะครับ จะมีรูน็อตซ่อนอยู่อีก2รู ก็ให้ทำการไขออกซะ เพื่อจะยกกรอบนอกออกมาให้ได้ ถ้ายกไม่ได้เนี่ยให้หาดีๆนะครับ อาจจะมีรูน็อตที่เพื่อนๆยังไม่ได้ไข ผมกำลังยกฝากรอบนอกออกนะครับ จะเห็นว่าด้านในเนี่ยจะมีสายไฟเชื่อมไปยังปุ่มที่ใช้ Control TV นะครับ ผมก็ใช้วิธีไม่ถอด connector นะครับ แต่ว่าขยื่นขยับเอาฝาหลังเนี่ยขึ้นไปวางไว้ข้างบนแทน เพราะผมต้องการแค่จะเข้าไปซ่อมตรงบริเวณลำโพงนี้เท่านั้น ลองเอาลำโพงที่เราสั่งซื้อมานะครับ มาเทียบขนาดกันดูนะ ก็พบว่ารูน็อตตรงกันพอดีเป๊ะน่าจะเข้ากันได้นะครับ สังเกตขีดสีแดงนะ เป็นขั้วของลำโพงนั่นเองนะครับ ขีดสีแดงเป็นขั้วบวก ก็ให้ต่อเข้าไปตรงจุดเดิมนะครับ เห็นลักษณะลำโพงเดิมที่ขาดแหว่งไปเลยนะครับ ชัดเจน อันนี้แหละทำให้เสียงมันแตกนะครับ ข้างนี้ก็ขอบลำโพงฉีกขาดเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตลำโพงออกมานะครับ โดยใช้ไขควงจิ๋วหรือว่าไขควงที่เอาไว้ไขแว่นนั่นเอง ก็จะเห็นลักษณะของหางปลาจิ๋วนะครับ ที่นำสัญญาณเสียงมาป้อนให้กับลำโพง แต่ว่ายังไม่สามารถเอาลำโพงออกมาได้นะครับ มีเทปกาวแปะอยู่ เพื่อนๆค่อยๆลอกเทปกาวตรงนี้ออกมา พยายามอย่าให้ขาดนะครับ จะได้แปะประกอบกลับเข้าไปได้เหมือนเดิม เทปกาวมี2ด้าน ลอกออกให้หมด เอาเฉพาะแค่บริเวณที่มันยึดลำโพงอยู่ก็พอ แต่ถ้าขาดจริงๆ ก็อาจจะใช้เทปกาว2หน้าแบบบางเนี่ยยึดกลับเข้าไปได้ ทีนี้ก็จะหยิบเอาลำโพงออกมาได้แล้วครับ ขาดแน่นอน ลองเอามาเทียบกันดูนะครับ ระหว่างลำโพงของเดิมนะตัวล่างนะครับ กับของใหม่ที่สั่งซื้อมา ก็จะเห็นได้ว่าขนาดเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่ว่าของแท้เนี่ยด้านหลังจะมีตะแกรงโลหะด้วย ซึ่งของเทียบไม่มี ก็ทำการเปลี่ยนลำโพงครับ ขันน็อตยึดเหมือนเดิมเลยแล้วก็แปะเทปกาวให้เรียบร้อย ทั้งสองด้านนะครับ กาวมันยังมีความเหนียวอยู่ก็ยังสามารถยึดลำโพงกลับเข้าไปได้เหมือนเดิมครับจากนั้นก็เอาลำโพงกลับเข้าที่นะครับ โดยใส่เขี้ยวทางด้านซ้ายก่อนเข้าไปในสล็อตของมัน แล้วจึงเอาปุ่มกริปตรงนี้นะครับ ให้มันเข้าร่องกับตัวถังของทีวี ก็จะสามารถยึดลำโพงเข้าที่เป็นที่เรียบร้อย ไม่ขยับไปมา อีกข้างหนึ่งก็ทำการเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ ขันน็อต ยึดให้เรียบร้อย แต่ข้างนี้สังเกตว่าขั้วบวกจะอยู่มาทางด้านล่างนะครับ สลับกันกับข้างเมื่อกี้ เช็คความเรียบร้อยครับ ขอบลำโพง สวยงามใหม่เอี่ยมเลยครับ คุณภาพเสียงเนี่ยผมได้ลองฟังแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้นะ แต่คุณภาพก็คงไม่เท่าอะไหล่แท้ ก่อนปิดฝาหลังนะครับ เช็ค connector ก่อนด้วยว่ามีอะไรหลุดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปิดฝาหลังคืนให้เรียบร้อยครับ เสร็จเพียงเท่านี้เองครับ ใช้เวลาไปประมาณ 40 นาทีนะครับ กับการรื้อมาเปลี่ยนลำโพงนะครับ ใช้งานได้ดีเลยแหละนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องแบกไปหาช่างนะ ซึ่งถ้าไปหาช่างเนี่ยผมคิดว่ามีหลักพันแน่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจลำโพงสามารถกดดูลิงก์ที่คำอธิบายได้ วันนี้จบเท่านี้ขอบคุณมากครับ